ว่าถ่ายรูปคู่กันแน่พุ่นนะ
You're the only mat- flower that matters to me.
โรเจอร์ you be careful โอ้ย พี่น้องเอ้ยฝีมือพ่อใหญ่โรเจอร์ปลูกจ้ะ บักหุ่ง บักพริก บักเขือ
Oh, that's beautiful, Mom.
พาเข้าสวนที่ พี่น้อง
Beautiful.
พี่น้องพาเข้าสวนที่ beautiful beautiful เพิ่นว่า
Look.
โรเจอร์ you see you see
Why, look at this.
เอาอิหยังเอาย่างไปหอดพุ่นแล้ว พี่น้อง <laughs> ย่างไปย่างไปหอดพุ่นแล้วพี่น้องมัน beautiful หม่องใดมันธรรมดาสำหรับ it's normal for Thai people <laughs> บักฮุงอ่ะอ่าเพื่อนบ้านอ่าโยนโยนมาเนาะอันโยนมายายมองก็เอามาปลูกเนาะจ้ะพี่น้องยายมองบ่ได้กล้าจ้ะบักฮุงที่มีมีอยู่นี่โรเจอร์ you see
Yeah. Yeah. <laughs>
อ่า อันบักฮุงที่เห็นเห็นอยู่คือยายมองบ่ได้กล้าจ้ะพี่น้อง เพื่อนบ้านเขากินแล้วเขาโยนเมล็ดมาให้ยายมองก็เอามาเสียบเสียบปักปักไว้เนาะเนี่ยน่ะอยู่เมืองไทยมันดีแบบนี้จ้ะพี่น้องเฮาบ่ยากปลูกบักฮุงที่เห็นเห็นนี่คือยายมองบ่ได้กล้าจ้ะพี่น้องเนี่ยยายมองบ่ได้กล้าเลย อ่า เพื่อนบ้านโยนมาข้างๆยายมองก็เอามาปักปักปักไว้เนาะปีหนึ่งแล้วยังกินบ่ทันเพิ่นเพิ่นเห็นบักเขือก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง
Oh, yeah.
เนี่ยอ่า make papaya salad and curry
Yes, yes, yes.
A lot
Yeah.
อ่า
So small.
เนี่ย
They just plant themselves.
เนี่ย Yeah.
Plant them- oh my gosh. Plant themselves a banana tree. Oh, look at the bananas.
Uh-huh.
Oh my gosh.
อ๋อบ่ทันได้กินง่ายดอกนี่พ่อใหญ่
Oh my What happened to this? Where's that at?
I cut flower banana.
You did already?
Yeah.
Okay. Okay.
I cut for made this grow up.
Oh.
เพิ่นก็อ้าวอ้าวอันอันอันตุ้มตุ้มมันหายไปไสยายมองก็บอกว่ายายมองอ่าตัดออก ตัดออกไปเฮ็ดแกงแล้วก็อ่า อันนี้ก็คือพอเฮาตัดออกปั๊บ no no you don't do anything พอตัดออกปั๊บมันสิเฮ็ดให้หน่วยกล้วยใหญ่เร็วจ้ะพี่น้องถึงอ่ะฝรั่งเขาก็สิบ่ฮู้ขั้นตอนอ่า การดูแลเนาะก็สอนๆเราไปจ้ะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นย่างบีบหาบักซีดาว่า อันใดพอเก็บ too small.
Yeah, yeah, yeah.
Not pick.
Not yet, not yet, not,
not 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 now. Over there, I think over there.
Yes.
I think over there can pick. เมืองเมืองพี่น้องไปหม่องใดก็มีแต่บักหุ่งปลูกได้เป็นปียังกินบ่หมดอยู่จ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
Wow.
ส่วนสามต้นนี่ก็เป็นปีแล้วยังกินบ่ทันหมดอยู่จ้ะพี่น้อง
Why?
They sleep all the time ต้นนี้อ่ะยายม่องก็บอกว่า มันง่วงนอนตลอด มันนอนตลอดเวลา แต่ว่าต้นนี้สิกรอบแฮงพวงคามออสเตรเลียนี่ก็ฝีมือพ่อใหญ่โรเจอร์ขุดหลุมให้แล้วก็ซอยกันปลูก ปลูกแป๊บเดียวก็มีดอก เพราะว่ายายม่องกล้าจากเมล็ดไว้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะพี่น้อง ออกดอกตลอดเลยช่วงนี้ พวงคามเขาสิมักออกดอกหน้าหนาวเนาะ เพิ่นอยากอ่าถ่ายรูปคู่ยายม่องกับดอกไม้ <laughs> I beautiful or not?
Yes. Yes.
Between อ่า between flower and me,
You.
who beautiful? Me.
You.
<laughs> พี่น้องบักเขือต้นนี้ปลูกเป็นปีแล้ว ปีกว่าแล้วยังเก็บได้เสยจ้ะพี่น้องบ่ตายจักเทื่อพ่อใหญ่โรเจอร์ย่างมาในสวนเห็นบักเขือบ่ได้จ้ะพี่น้อง
Another one.
เก็บทันทีแล้วก็บอกว่ามองมอง duck duck แต่ละต้นนี่ปลูกเป็นปีจ้ะพี่น้องอุ้ยบักเขือบ่ตายจักเทื่อ
Too small or okay?
โอเคจ้ะยายมองก็บอกเพิ่นว่าหน่วยนี้ยังบ่ทันพอเก็บเพราะว่าอายายมองเมืองในนี่มันยังมันยังบ่ทันเหลืองแห้งจ้ะพี่
This one.
น้อง
This is not ready.
นั่นน่ะ is green you see.
It's ready. It's ready.
นี่นี่ is green you see.
Okay, okay. Okay, okay, okay.
นี่ is green.
Okay, okay.
โอ้ยเพิ่นว่าพร้อมเก็บแล้วเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ ย
This is a lighter color.
นี่ ย่าอ่ายายม่องก็บอกเพิ่นว่าหน่วยนี่มันเหลืองพร้อมเก็บแล้วจ้ะ
Okay, huh?
เห็นย่า
Oh, yeah.
เห็นต้นมะเขือน้อยๆจังซี่ดกจ้ะพี่น้องต้นนี้ดกแฮง
Excellent.
จ้ะโว้
Too small?
ขนาด too small, too small ขนาดว่าบ่ได้ว่าสิคิดว่าสิมาเก็บบักเขือจ้ะพี่น้อง
Yeah, okay.
We have over there.
Oh, yeah.
เห็นต้นมะเขือแหน่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเก็บใหญ่
Oh, my gosh.
เห็นบักเขือนี่ล้มๆแบบนี้
Wow, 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 wow.
บักเขือ a lot โรเจอร์
Wow.
ต้นล้มๆจังซี่หลายแฮงคือพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นบ่คิดว่าเพิ่นสิกินหมดในมื้อเดียวแต่ว่าเพิ่นเก็บเบิด เก็บไปฝากพี่สาวนำจ้ะพี่น้อง
Oh, my gosh.
เจ้าสิกินหมดบ่พ่อใหญ่จะเห็นเจ้าเก็บคักโอเค we have one เนี่ยเนี่ย you you and me อ่า plant together.
A couple weeks ago.
Yeah. นี่นี่พี่น้องที่ยายมองพึ่งพาพ่อใหญ่โรเจอร์มาขุดหลุมปลูกบักเขือบักพริก งามคักจ้ะพี่น้องเมืองเมืองเมืองยายมองสิให้เบิ่งแต่ละต้นงามแฮงจ้ะพี่น้องยาวไปเลยนี่จ้ะพี่น้องยายมองก็บอกว่าต้นใดที่มันแก่ที่มันเป็นแมงอะคือ โยนถิ่มเลย
Too old, too old.
Yeah, too old, I don't want. ไปอีกต้นหนึ่งเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง มุดอยู่แต่ป่าบักเขือนี่ล่ะ เบิ่งพี่น้องปลูกเทื่อเดียวกินได้เป็นปี ก็ยังมีคำถามที่มาถามยายมองอีกอยู่เนาะจ้ะพี่น้องว่า อ่า ยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์ พ้อกันอยู่ไสอยู่เพจไทยคิวปิดจ้ะรักออนไลน์ไทยคิวปิดเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี ถามมาโอ้ระหว่างพ่อใหญ่โรเจอร์กับยายมองไผบอกฮักไผก่อนพ่อใหญ่โรเจอร์เขามาเห็นยายมองเทื่อแรกก็บอกฮักเลยจ้ะพี่น้อง อ่า I love this woman I want to marry with her จ้ะพี่น้อง เราก็สิเว้าคำนี้อยู่เสมอเนาะแต่ถามว่าเรามีเงินแต่งงานกับยายมองบ่ <laughs> บ่มีหรอกจ้ะพี่น้องยายมองได้เครื่องซักผ้าเป็นสินสอด เครื่องซักผ้าแบบสองถังซื้อเงินผ่อนอีกต่างหากพ่อใหญ่โรเจอร์ อาจว่าบ่ได้ตั้งใจมาเก็บบักบักบักเขือได้นี่อื้อพี่น้องบักฮุ่งที่เพิ่งขุดขุดหลุมปลูกงามคักจ้ะ บักฮุ่งแขกนวลจ้ะพี่น้อง
Oh, it's okay. Big it's strong.
โรเจอร์อยู่ดิ we just plant
Yeah.
they have flower เด้ยายมองก็บอกเพิ่นว่า นี่บักเขือที่เจ้าก็คอยเพิ่งปลูกไป มันมีดอกละจ้ะพี่น้อง มีดอกสิเริ่มใกล้ เป็นหน่วยแล้ว ซึ่งฝรั่งเขาก็บ่ฮู้ขั้นตอนดอกเนาะว่ามันสิกลายเป็นหน่วยยามใดเฮาปลูกปุ๊บเฮาใส่ปุ๋ยขี้งัวเนาะหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นั่นล่ะ พอหลังจากนั้นยายมองบ่ทันได้พิวอยู่เลยจ้ะพิวอ่ะสมุนไพรเนาะ อ่าพิวสมุนไพรไล่แมลง นี่จ้ะพี่น้องเขาเริ่มมีละมีหน่วยแล้วจ้ะพี่น้อง This is sour mango
Sour, okay.
อายายมองก็บอกเพิ่นว่านี่คืออ่าบักม่วงที่เขากินเปรี้ยวเนาะบักม่วงเปรี้ยว ซึ่งชื่อว่าบักม่วงเบ้าไต You pick pick it up
Oh,
oh so easy
oh my God.
ได้เด็ดกระท่อมไป ต้มกินด้นนะจ๊ะพี่น้อง
Oh. Ah.
นี่นี่นี่ I will teach you do like this ก็เจอ one and two like this enough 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 I don't want a lot it's so strong
<laughs> Yeah, yeah.
okay show show
Yeah, yeah.
โอ้ ได้แนวพ่อแล้วบ่พ่อใหญ่โรเจอร์
Plenty. Not bountiful. Bountiful. The garden is, is, is bountiful.
พี่น้อง โอ้บักฮุงเพิ่งปลูกงามแฮงจ้ะพี่น้อง ต้นนี้ไก่เคียจ้ะ ต้นนี้ที่เห็นนี่บักเขือตอแหลแน่ๆเลยยายมองจำได้ เบิ่งพี่น้องเพิ่งปลูกแต่ว่างามแฮงจ้ะพี่น้อง เขาว่าบักพริกที่ปลูกใกล้ต้นกล้วยสิบ่เป็นโรคกุ้งแห้ง เดี๋ยวยายมองก็สิท่าซอมเบิ่งเด้ออีหลีบ่ ที่เห็นนี่คือผักอีหลำเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้องเพิ่งปลูกงามแฮงจ้ะ บักฮุ่งแขกนวล มะเขือแตกกอไวแฮงจ้ะพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนคักจ้ะ
Growing.
เนี่ย everything danger
Dangerous.
พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นว่าโรเจอร์
Thorns,
say
thorns.
everything danger เพิ่นเพิ่นว่าอ่า เพิ่นว่าอันตรายหมดบ่ว่าสิเป็นบักบักนาว หรืออ่า บักต้นบักแข้งเพราะว่ามันมีหนามหลายจ้ะพี่น้องนั่นล่ะ เราย่างไปไสมันก็สิปักแม้กระทั่งย่างเข้าสวนพุ่นมันก็สิปัก อ่า ปักก้นเพิ่นเนาะมักเพิ่นบ่ฮู้ว่ามันมีหนามจ้ะพี่น้องแล้วก็นี่จ้ะพี่น้อง
Huge, dangerous, dangerous, huge.
อ่าฮะ แล้วก็แม้แต่ผักขาจ้ะพี่น้องมันมัก
Needles, needles.
ปักก้นปักมือเพิ่นจนเพิ่นเข็ดบ่กินเลยจ้ะพี่น้อง
Yes. Someday there'll be a nice shade tree. A lovely shade tree. Huge
Yeah.
shade tree.
Yeah.
Nothing. Ah. No thorns.
No thorn เพิ่นว่าสตอนี่อ่าบ่มีบ่มีหนามเนาะเพิ่นว่า
No thorns.
<laughs>
Way tall up there.
Yeah,
Ah, falling down.
yeah. Over there so tall. Yeah. One year, one year.
Yeah, yeah. Yes, yes. That's, that's one.
Yeah.
It's okay though, right?
Yeah.
It's okay?
Yeah. Yeah.
Will this be okay? Is this okay?
Yeah. Yeah. โอเค
Together?
โอเคยายม่องก็บอกเพิ่นว่าอ่าสตอต้นนี้คืออายุหนึ่งปีเนาะยายม่องบ่ตัด อ่าบ่ตัดบ่บ่เด็ดยอดให้มันให้มันให้มันอ่า ให้มันเตี้ยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ต้นทุเรียนยายม่องเนาะถ้ามันเตี้ยปุ๊บอ่าต้นทุเรียนอ่ามันก็สิคุมต้นทุเรียนยายม่องต้นทุเรียนยายม่องก็สิบ่ใหญ่เบิ่งติล่ะพี่น้องมันอยู่ใกล้กันแฮงตอนนั้นก็คือยายม่องปลูกทุเรียนแบบบ่ได้คิดว่าอ่าสิปลูกได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะ
Now this is the stuff that you you cut, you peel, right? You peel,
Yeah.
and then you cook it with garlic and coconut oil.
Yeah.
Ah, so delicious, so, so delicious. Come over and join me.
อันที่พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นถามยายม่องนี่ นี่นี่คือผักที่อ่ายายม่องปอกลอกลอกอ่าเปลือกเปลือกนอกก้านเพิ่นแล้วก็เอาผัดให้เพิ่นกินแม่นบ่อันนี้คือผักไชยาผักคะน้าเม็กซิโกจ้ะ พี่น้อง
Come here, show me, show me.
กลับมาจากสวน ผ่านบ้านพี่สาวได้กินข้าวจี่เสย พี่สาวว่าปิ้งแต่เช้าพุ่นคือบ่ย่างมาเอาแต่เช้าเอ้าก็เข้าสวนเนาะอืมคุณยายโรเจอร์เปียกหมดต้นหมดโตจ้ะพี่น้อง
My glasses are all steamed up.
Oh my god. <laughs> กินข้าวจีไปก่อน You fasting two day two days you you don't hungry
A little bit, yeah.
นิดหน่อยเพิ่น ว่า
A little bit, yeah.
ยายมองว่าเพิ่นอ่า fasting สองมื้ออดอาหารสองมื้อหิวบ่นิดหน่อยเพิ่นว่า อยู่บ้านนอก กินกันง่ายๆอ่ะพี่น้องเช้ายามมื้อเช้านี่ก็คือสิได้ข้าวจี่บ้านพี่สาวนี่ล่ะ อิ่มไป เดี๋ยวก็สิเตรียมการเฮ็ดกับข้าวให้พ่อเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงสวนเล็กน้อย เพราะว่า งานรดต้นไม้ก็บ่ต้องรดเนาะเพราะว่าฝนตกจ้ะพี่น้อง ต้นไม้ในสวนสดชื่นแรงได้น้ำฝน
Okay.
นี่จ้ะพี่น้อง โต๊ะโต๊ะที่ที่พ่อใหญ่โรเจอร์นั่งกินข้าวนี่คือเป็นโต๊ะที่ครึ่งหนึ่งวางของจ้ะ บ่ว่าสิเป็นวางน้ำตาลวาง สารพัดวางจ้ะพี่น้อง วางน้ำตาลวางน้ำวางกระดาษทิชชู่วางกระติบข้าวก็สิอยู่แถวนี้แหละจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยเฮาใช้ครึ่งหนึ่งของโต๊ะนะ มานั่งกินข้าวสองคนเนาะก็คือเฮาอยู่กันแบบบ้านๆจ้ะพี่น้อง มิ้น
All together.
you in a
You like this?
yeah yeah มิ้น you you tell me take boy for tea พ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นเห็นใบมิ้นเพิ่
Oh my God.
นงามหลายเพิ่นว่า
Yeah, yeah.
โอ้เอาไปเฮ็ดชาใบมิ้นแหน่เพิ่นว่ายายมองก็เลยว่าอ๋อไหนๆเจ้าสิกินน่ะข้าวกับลาบเป็ดอยู่แล้ว เดี๋ยวข้อยสิเด็ดมาให้เจ้ากินกับ ลาบเป็ด นี่จ้ะพี่น้องแล้วก็ได้บักเขือไปให้ พี่สาวแกงอ่อมเสยจ้ะ มื้อเช้าบ่ได้เจตนาสิไปเก็บบักเขือจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นไปพ้อบักเขือ เพิ่นเลยเก็บบักเขือมาให้พี่สาวเสย แต่บัดหลงเก็บบักแข้งจ้ะ โรโรเจอร์ I forgot small eggplant for you.
We have eggplant right here. Oh, the small one. Oh, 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 small.
Small eggplant.
It's okay, it's okay.
มันผักหลายแล้วจ้ะพี่น้องเนี่ย ผักหลายแล้วก็เลยบ่เก็บบ่เป็นหยัง Come enjoy me, come enjoy me เพิ่นว่านี่
Come and join me.
อันเดี๋ยวมองบอกว่าให้เรา
Sit down and share a bountiful feast with me.